กลนครที่รักและเคารพทุกท่านที่วันนี้ได้ให้โอกาส พวกกับผม รวมใจไทยสกล ได้ เข้ามาบริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครผมขอยืนยันและกราบเรียนพี่น้องชาวสกลนครว่าทุกคะแนนทุกน้ำใจที่ท่านได้ให้กับเรานั้นเราไม่เคยลืม พวกเรามีสำนึกรักบ้านเกิด พวกเรามีสำนึกถึงความเป็นคนสกลนครสิ่งใดการใดงานใดที่จะทำเพื่อประโยชน์ของพี่น้องชาวสกลนครเราจะทำสิ่งใดการใดงานใดที่จะเป็นความสุขของพี่น้องประชาชนชาวสกลชาวสกลนครเราพร้อมที่จะทำแม้ว่าพวกกับผม ทีมผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะไม่สามารถทำให้คนสกลนครทุกคนมีความสุขโดยเท่าเทียมกันได้แต่เราจะมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนเพื่อสร้างความสุขและรอยยิ้มความปรองดองสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นณแผ่นดินสกลนครให้ได้กราบขอบคุณทุกความรู้สึกกราบขอบคุณทุกคะแนนกราบขอบคุณทุกความห่วงใยที่พี่น้องมีต่อพวกเราจะความห่วงห่วงใยความไว้วางใจของท่านจะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่พวกกับผมจะก้าวเดินต่อไปด้วยความเชื่อมั่นบนพื้นฐานของคนที่เกิดมาเพื่อทำงานให้กับคนสกลนครด้วยสำนึกรักบ้านเกิดครับขอบคุณครับ